อันนี้คลองมะเดื่อคลองสองครึ่งค่ะ
คลองสองครึ่งนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ น้ำป่าลงนะฮะ รถผมจอดอยู่ตรงนี้ด้วย เหมือนระดับน้ำจะขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ใกล้ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaamGuMa อีกแล้วนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับจะมากางเต็นท์ที่คลองมะเดื่อนะครับ ตอนนี้นะครับเข้ามาในซอยวัดบ้านดงแล้วนะครับ ก็วิ่งตามถนนมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอทางฝุ่นอะไรมากนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับรถเล็กๆนะครับ ก็ไม่ต้องขับข้ามคลองก็ได้นะครับ ก่อนที่จะถึงคลองหนึ่งนะครับ จะมีลานกางเต็นท์ของเอกชนเพียบเลยนะฮะ ด้านในนะครับก็จะมีพวกชาวบ้านนะครับ เอาพวก ผลไม้พวกอาหารป่านะครับ ขายอยู่ข้างๆทางนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง คลองมะเดื่อคลองที่หนึ่งแล้วนะฮะ นี่นะครับระดับน้ำคลองที่หนึ่งนะครับ ครับก็เมื่อกี้นะครับผ่านคลองที่หนึ่งมาเรียบร้อยนะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับการข้ามคลองที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ คลองสองครึ่งนะครับคลองมะเดื่อสองครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำที่นี่นะฮะ จุดที่ผมกางนะครับ จะเดินห้องน้ำไกลหน่อยนะครับ แต่ว่าได้ความเป็นส่วนตัวดีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะฮะ นี่ต้องเดินข้ามลำธารนะครับสำหรับใครที่จะมากางเต็นท์นะครับ สามารถ กางขับรถข้ามไป กลางฝั่งตรงข้ามได้นะฮะ แต่ของผมมาจากถนนผมก็ มาแวบตรงนั้นเลย นี่นะครับ โซนห้องน้ำนะครับ เดินข้ามน้ำมานะฮะ ก็จะเจอห้องน้ำมีครับ มี1 2 3 4ห้องนะฮะ ห้องน้ำ สะอาดนะครับ สะอาดห้องน้ำนะครับ มี4ห้องนะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่นนะคะ ฝั่งตรงนี้ก็จะไม่ไกลกับห้องน้ำนี่นะครับ โซนแถวๆช่วงตรงนี้นะฮะ ตอนแรกที่ผมมานะครับ ก็ข้ามน้ำมาครับ ตอนแรกกะ จะกางตรง ใต้ต้นไผ่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เห็นว่าตรงนู้นก็กางได้นะครับ เลยขับรถลุยขึ้นไปตรงนู้นนะฮะ อากาศร่มรื่นมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ ครับจุดล้างจาน มีจุดล้างจานให้ด้วยนะครับตรงนี้ โอ้แรง
อันนี้คลองมะเดื่อคลอง 2 ครึ่งค่ะ
ของ2 ครึ่งนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ100ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวมาอีก <chuckles>
ได้ฝนน่าจะตกไหมครับ
เออ วันนี้พี่ดูพยากรณ์ว่าไม่ตกหรอก
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ครับพี่เจ้าของโรยแป้งให้ด้วยนะครับ
ช่วยเลยช่วยเลยเดี๋ยวมีมด
กันมดนะครับ
กันมดกันมดไม่หน่อยนึง
มาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่ คลองมะเดื่อคลอง2 ครึ่งนะครับ ครับก็บรรยากาศที่นี่นะครับร่มรื่นมากๆนะครับ ต้นไม้สูงใหญ่เยอะนะครับ แล้วก็ น้ำที่ผมมานี่ครับ ก็ระดับประมาณหน้าแข้งนะฮะสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ นี่ฮะเต็นท์เสร็จเรียบร้อย น่าจะอยู่ฝั่งนี้ น่าจะอยู่คนเดียวนะฮะฝั่งนี้ ครับก็เดี๋ยวเตรียมทำกับข้าวนะครับ ใสมากๆครับน้ำ เย็นสบายมากครับน้ำ ก็วันนี้นะครับจะทำหมูย่างปลาร้านะครับ แต่รอบนี้ไม่ได้รอบสูตรเดียวกับที่ไปรอบนั้นเสียบไม้หมักไปแล้วนะครับ รอบนี้ ไม่มีไม้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนู หมูปลาร้านะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เมนูของผมตอนเย็นนี้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบจะ2 ทุ่มได้แล้ว เป็นเมนูเย็นของเรานะครับ เป็นหมูย่างปลาร้านะครับ มีข้าวเหนียวนะครับ หมูย่างปลาร้า น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ น้ำจิ้มปลาร้านะฮะ โอเค เหนื่อยเหลือเกิน นี่ จิ้มปลาร้า กินตรงนี้เสร็จนะครับ ก็ว่าจะล้างหน้าล้างตาแปรงฟันนะครับ เสร็จแล้วก็จะพักผ่อนนะครับ ก็ วันนี้ ถือว่าเหนื่อยพอสมควรขับรถนะครับ มาทำกับข้าวแคมป์อะไรกินนะครับ พอมานั่งรับบรรยากาศชิลๆก็โอเคเลยครับ ครับก็ เมนูกลางคืนกินเล่นๆนะครับ ก็ผมนะครับมีเนื้อใบพายอยู่แพ็คหนึ่งนะครับ ว่าจะมาย่างกินกันเล่นๆง่ายๆนะครับ ก่อนนอนนะครับ กิน แหย่ท้องนิดๆหน่อยๆนะครับ ไหนๆเอามาแล้วนะครับ ก็เลย เอามาทำสักหน่อยนะฮะ ช่วยให้เนื้อนะครับมีกลิ่นหอมนะครับ เวลาย่างเลย ครับที่คลองมะเดื่อตอนนี้นะครับฝนตกหนักมากเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับทริปนี้นะฮะ นอนกลางแอ่งน้ำอีกแล้ว โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตนะครับน้ำป่าลงนะฮะ รถผมจอดอยู่ตรงนี้ด้วย ตรงอ่ะ
โอ้ยรองเท้าไปยัง
ฮะ
แม่รองเท้าลอยหาไม่เจอ
แล้วป่าลงหนักเลยนะครับ เฮ้ย มิ้น เราต้องขับรถขึ้นมาตรงนี้ว่ะ เราต้องเอารถมาไว้บนนี้ก่อนอ่ะ เนี่ย สูงที่สุดแล้ว
ทำไงดีวะ
แกคอยส่องให้เรา เดี๋ยว กุญแจรถอยู่ที่
เธอหมดแล้ว
เฮ้ยไม่ ลองไปซักหน่อยเลย
เดินหน้าไม่ได้หรอ ฮะ
ขึ้นตรงนี้ได้ป่าวะ
มองไม่เห็นเลยเนี่ยว่าไฟอ่ะ เขาบอกเขาหนีออกมาจากคลองสามเหรอ
น่าจะคลองสามน่าจะขึ้นเยอะอ่ะดูนะโอ้ยออกมาหมดเลย แล้วมองไม่เห็นเสา
ไม่เห็นอะไรนะ ฮะ
ไม่เห็นเสาจะขับขึ้นมาตรงนี้ โอ้ยน้ำป่ามานะครับ หนีตาย หนีตายน้ำป่า โอ้ นี่ฮะเต็นท์ที่ผมอยู่นะฮะ น้ำขึ้นมาแล้วอ่ะ โอ้ไฟฉายหมดดิ
โอสารโคแมนแล้ว
ไม่เป็นไร
เปียก
เปียกป่ะเข้าไปเลยฮะ ครับก็ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 02:00 นนะฮะ ก็ต้องอยู่ในรถนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะออกได้หรือเปล่าด้วยนะครับยกเต็นท์ เก็บของนะครับขึ้นมาบนหลังรถไว้แล้วก็ขับรถจอดไว้ตรงที่สูงกันนะครับเพราะว่าวี่แววที่จะออกนี่คงยากเลยนะครับฝนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกด้วยนะครับ หนักจริงๆครับครั้งแรกในชีวิตจริงๆครับ พี่ๆเขาก็จอด รอกันอยู่นะครับออกกันไม่ได้ครับโอเคครับก็คงต้องนอนลุ้นในรถนะครับ ภาวนาว่าอย่าให้น้ำขึ้นสูงถึงรถนะครับพี่คนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาวางขวดไว้เขาบอกผม นอนหลับไปสักพักหนึ่งตื่นมาน้ำมาโดนขวดแล้วอ่ะ เขาก็ออกมาเลย เขาบอกมาด้วยกัน2 คัน บอกอีกคันหนึ่งเตี้ยยังไม่กล้าออก เดี๋ยวระดับน้ำจะขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ใกล้ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ตอนนี้ประมาณตี 3แล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ เวลาตี 3:30นะครับ ข่าวดีอย่างแรกคือฝนเบาลงแล้วนะครับ เริ่มจะ ปล่อยๆแล้ว แต่กระแสน้ำยังเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ ถ้ามองดีๆนี่คือแบบ ยาวๆเยอะมากครับน้ำ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ที่ผมต่อไฟเอาไว้นะฮะ โอ้โหพื้นเป็นน้ำหมดแล้ว นี่ฮะยาว ยาวไปไหลรวมกับตรงนู้นนะครับ เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็ลดลง บางส่วนแล้วนะฮะ เมื่อเช้าน้ำ น่าจะถึงมาประมาณตรงขอบตลิ่งเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เป็นถนนเส้นทางที่ผมจะต้องกลับนะครับ จริงๆคลองมะเดื่อจะมีแค่สายตรงนู้นนะฮะ มียาวถึงเส้นทางบนถนนที่จะกลับเลยนะครับ นี่จุดที่ผมกางเมื่อวานนะฮะตรงนี้ โอ้โห ในความโชคร้ายที่เจอน้ำป่านะครับ อย่างน้อยก็มีกาแฟดีๆให้กินนะครับ นั่นก็คือกาแฟ เดอะคัปป้านะครับ สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้ก็ ทำกับข้าวกินก่อนนะฮะ ก็เป็นเมนูตอนเช้านะฮะ ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะออกได้หรือเปล่านะครับ
เหนียวชีส เยอะๆหน่อย
เฮ้ยได้อยู่นะถ้าญี่ปุ่นเหมือนนะ อืมอร่อย ไข่ดาวอร่อยอ่ะ ก็จากสถานการณ์เมื่อคืนนะครับ เก็บเต็นท์ตอนตี 2นะฮะตอนนี้เอา มาตากแดดแล้วนะครับ สภาพ เละจริงๆฮะ ให้ดูทางน้ำนี้ครับ น้ำเริ่มลดแล้วนะครับ แต่ว่า ตรงข้ามคลองยังผมว่ายัง ไม่ได้นะครับ นี่ครับเมื่อวานระดับน้ำถึงประมาณ ตรงนี้นะช่วงตรงนี้นะครับ อาจจะกลับสักเย็นๆนะฮะดูแล้วให้น้ำลงให้เยอะๆที่สุดนะครับ ครับถึงเวลามื้อเที่ยงนะครับต้องขอบคุณพี่ๆเต็นท์ด้านหลังนะครับให้ หมูแดดเดียวมาทานนะครับพอดีมีข้าวเหนียวเหลืออยู่จากเมื่อวานพอดีนะครับเป็นมื้อเที่ยง เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดออกไปนะครับในวันนี้นะครับดีนะครับยังมีเสบียงเหลือแล้วก็มีน้ำใจจากพี่ๆนะครับให้มาให้ ครับทอดอยู่
แต่จริงหมูแดดเดียวมันก็คือการสุกมาอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูเที่ยงนะครับแก๊สหมดพอดีครับได้ข้าวเหนียวพอดีนะครับ กับหมูทอดแดดเดียวนะครับที่พี่เต็นท์ข้างๆเขามาให้นะครับใจดีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับถ้าได้เห็นคลิปนี้ผมขอบคุณจริงๆครับนี่นะครับ ครับตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงนะฮะ ก็ต้องออกกันนะครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 2แล้วนะครับ ไปลุ้นดูเอาหน้างานนะครับว่า จะ ออกได้หรือไม่นะครับ โอ้โห ตรงนั้นก็มีเนี่ยจมไปคันนึงนะฮะ ติด ไปเดี๋ยวไปถึงคลองสองเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็น น้ำตามริมถนนนะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่คลองนะครับ เป็นถนนนะฮะ ตอนนี้นะครับคลองมะเดื่อนะครับ ที่ว่ามี3คลองหลักๆนะครับ เมื่อคืนน้ำป่ามานะครับ ตอนนี้มีประมาณ5คลอง6คลองแล้วนะครับ
เยอะอะ
ครับตอนนี้ก็ถึงคลองสองแล้วนะครับ แต่ตรงนี้น่าจะได้ เฮ้ยรถมารถมา
มัน
เขาโบกมือให้เราได้ไหม
อ๋อต้องถ่ายเธอเหรอ
ได้ป่าวะ
ไม่รู้อ๋อกลัว
อ่ะไป
ไปเปิดกระจกไหมอ่ะเผื่อมีคนบอก
ไปไหวไหมพี่ ไหว
อยู่ซ้ายหน่อยครับอยู่ซ้ายหน่อยมองไปซ้ายหน่อย
โห ไอ มุมนี่มุมกว้างปะ
ก็เลนวายอ่ะไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ดูกล้องเลยหนูบอกให้
ครับคลองสองนะครับ ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆนะครับ ขับ ข้ามมาได้แล้วนะฮะ โอ้โห โอ้ย ไม่มีใครลงไปถ่ายให้นะครับ เพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างที่จะ ได้เรื่องอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูคลองที่หนึ่งอีกทีนะครับ ดูกล้องเดี๋ยวสู้กันนะครับครับนี่ตอนนี้ถึงคลองหนึ่งแล้วนะครับ
เฮ้ย มันซัดรถลอยเลยจริงๆเฮ้ยอย่าเพิ่ง
โอ้ ย โอ้ย
เนี่ยเห็นว่ามันจะปั่นแบบเนี้ย
เรียบร้อยนะ
ให้ชิดขวาหน่อยอย่ามาก
อย่ามากใช่ไหม
ชิดนิดๆครับ
ครับ
เพื่อถ้าชิดมากคือมันก้อนหินก้อนใหญ่มันจะทำให้ติด
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะติดอยู่ตรงน้ำไหลๆเชี่ยวๆตรงกลาง
ของผมยังพอไหวไหมพี่
ไหวไปได้
ไหวได้นะ
ครับคือปิดแอร์
ปิดแอร์ครับ
คือถ้าลงไปแล้วปล่อยคลัตช์ให้สุด
ปล่อยคลัตช์
คืออย่าไปเหยียบคลัตช์ไว้อะ
ครับครับเนี่ยเลี้ยง
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆตะกุยอ่ะ
เติมคันเร่งใช่ไหมครับ
ค่อยเติมคันเร่งไปเรื่อยๆให้ล้อมันหมุนอ่ะ
โอเคครับพี่ โอ้โหน้ำตา ตอนนี้นะครับออกมาจากคลองหนึ่งได้นะครับโอ้โหเวลาประมาณ บ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ ก็มีพี่บอกไลน์ให้นะครับ แล้วก็มีรถแทรกเตอร์คอยดึงช่วยนะครับสำหรับรถที่ติดอยู่กลาง ลำธารนะฮะสุดยอดครับทริปนี้ เป็นเสน่ห์ของคลองมะเดื่อนะครับ ขับรถข้ามคลองมะเดื่อนะครับ กลัวน้ำจะเข้ารถครับมาเที่ยวคลองมะเดื่อนะครับ หรือไม่อยากข้ามคลองก็อยู่ที่ก่อนที่จะถึงคลองหนึ่งก็ได้นะครับ มีลานกางเต็นท์จำนวนมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ